พบกับรายการมีใจอ๊ะป่าว รายการครอบครัวสุขสันต์ฮากันได้ทุกวัย พร้อมกับโชว์สุดพิสดารจากแขกรับเชิญทุกสัปดาห์ที่จะมาคว้าใจจากคณะกรรมการกิตติมศักดิ์ตัวน้อยเหล่านี้
โอ้โห
เหมือนเธอ
โอ้ยเต้นทำไปได้
พี่ละม่อมร้องเพลงเด็กๆต้องช่วยปรบมือ
หมดนี่หมดแรงหรือเปล่าครับเนี่ยลงไปนั่งเต้นกับพื้น โอ้ยเต้นทำไปได้ เพราะนี่คือรายการที่คณะกรรมการของเราเอาแน่เอานอนไม่ได้พร้อมเปลี่ยนใจได้ตลอดเวลาครับ นั่นโดนเข้าไป
รักเธอมากเกิน
พบกันทางช่องทรูเฮฮานะครับกับรายการมีใจอ๊ะป่าว
โอ้ย